คือผมมีเรื่องปัญหาเรื่องจิตรวมแล้วมันถอนออกมานะครับขอเล่าย่อๆนะครับเคยถามครูบาอาจารย์มาสององค์นะครับ
ครับ
องค์แรกก็บอกว่าจิตมันจะออกมาเจริญปัญญาแต่อย่าเลิกอย่าหยุดให้ทำสมาธิต่อไปนะครับ ครับครูบาอาจารย์คนที่สองก็บอกว่า ให้พิจารณาว่าทำไมมันถึงเข้าทำไมมันถึงถอนออก ให้ฝึกเข้าบ่อยๆแล้วถ้าเกิดมันเข้าไปได้ให้ประคองเอาไว้ ถ้ามันถอนออกมาแล้วให้มาพิจารณากรรมฐานห้า กรรมฐานห้านะครับ แล้วก็เข้าสู่คำถามนะครับ คำถามแรกก็คือว่า จิตมันรวมไม่บ่อยเหมือนตอนที่ เคยตอนที่บวชนะครับผมนานๆทีจะทำยังไงให้รวมถี่ขึ้นข้อที่สองนะครับ เวลารวมแล้วก็ประคองไว้แล้วแต่จิตมันค่อยๆถอนตัวออกมาแบบแนบเนียนนะครับมีนิวรณ์เข้ามาแทรก แบบเนียนๆนะครับทำยังไงให้ทรงตัวอยู่ได้ แล้วข้อที่สามนะครับ
เดี๋ยวผมขออย่างนี้ก่อน
ระหว่างลมเข้าลมออก
ขอขัดนิดนึงนะครับ
ครับ ครับผม
เอาแค่คำถามเดียวก่อนนะเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้นะว่าเรื่องที่จิตรวมแล้วถอนเอาขอตรงนี้ก่อนมันจะได้เป็นประเด็นที่ชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะ
ครับผม
ผมจะถามนิดนึง
ครับ
คือ ลักษณะดั้งเดิมของจิตเราเนี่ยขอให้พิจารณาอย่างนี้นะว่าเราเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ
ครับ ครับ
พูดง่ายๆว่าถ้าพูดถึงตัวกิเลสเนี่ยเราก็เป็นคนแรงแหละนะเป็นอาจจะมี
ครับ
โทสะจริต
ครับ
บางทีเราอาจจะคุมอารมณ์ได้แต่ว่า ลักษณะความหงุดหงิดหรือว่าคิดมากเกี่ยวกับเรื่องที่ กำลังโกรธครึ่งอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังอยู่ในหัว นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า
ครับ
ลักษณะของจิตเราเนี่ย เดิมทีไม่ได้พร้อมที่จะเยือกเย็น ตรงนี้เข้าใจพอยนะ
ครับ ครับ
ความเยือกเย็นกับอาการรวมตัวของจิตเนี่ยมันเป็นไปด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาจากพื้นเดิมพื้นนิสัยเดิมพื้นจิตเดิมของเราเนี่ยมันไม่ได้พร้อมที่จะรวม
ครับ ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ
ครับผม
อันที่สองคือเรา ปลีกวิเวกไปบวชหรือไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มักจะไปในที่ที่สงบ ที่ทำให้จิตใจเนี่ย
ครับ
ตะล่อมให้ใจเนี่ยกลมกล่อมมีความเยือกเย็นลง
ครับ
โดยธรรมชาติที่มันอยู่รอบข้างเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
แล้วถ้าเราออกจากสถานที่ปฏิบัติธรรม กลับมาอยู่ที่บ้านมันเจอเครื่องกระตุ้น ให้เกิดความอยากแบบโลกโลกหรือว่าให้เกิดโทสะแบบเดิมๆที่มัน เหมือนกับเป็นความเคยชินในนิสัยของทางจิตของเราเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
พอจะมองเห็นภาพไหม
พอมองเห็นภาพว่ามันออกมาเจอโลกที่วุ่นวายอะไรเงี้ยฮะใช่
คือเวลาที่เราอยู่ในที่ที่เย็น พิจารณาอย่างนี้นะครับว่า อันนี้พูดโดยรวมสำหรับคนทั่วไปนะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอาการคิดมากอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิต นะหรือว่ามีพื้นเป็นพวกที่โมโหง่ายหรือว่าคิด ในเรื่องที่โมโหเนี่ยไม่เลิกนะ มันจะเป็นคนละพวกกัน กับนิสัยทางจิตที่เป็นสมาธินิสัยทางจิตที่จะเป็นสมาธินะจะต้องเป็นพวกที่มีความเยือกเย็นอยู่โดยตัวเอง หมายความว่าถึงแม้จะมีของกระทบร้อนๆเข้ามากระแทกใจบ่อยๆ ก็จะน้อยครั้งมากที่จิตใจเราจะพลุ่งพล่านตอบออกไป ปฏิกิริยาทางใจของคนที่จิตใจเยือกเย็นเนี่ยดูง่ายๆเลยมีอะไรมากระทบร้อนๆเนี่ยมันจะสวนกลับไปด้วยความเย็นใจมันจะมีความรู้สึกสบายใจมันจะมีความรู้สึกนุ่มนวลอยู่ได้เป็นปกตินั่นแหละเรียกว่าเป็นจิตของคนที่มีเมตตาเป็นธรรมดา เป็นจิตที่พร้อมจะอภัยเป็นธรรมดามันดีกับสมาธิอย่างนี้ดีตรงที่ว่าเมื่อเราจะเข้าสู่ความสงบนะจะไม่มีคลื่นรบกวนมากจะไม่มีลักษณะมาดึงให้จิตเนี่ยถอนตัวออกไปได้ง่ายนัก นะ ขอให้พิจารณาว่า เรื่องของ การทำทานเรื่องของการให้อภัยเรื่องของการรักษาศีลมันไม่ใช่แยกเป็นต่างหากเป็นเอกเทศกับเรื่องการทำสมาธิมันเป็นจิตดวงเดียวกันนั่นแหละ ถ้าหากว่าเรามีน้ำใจมากนะใจมันก็เย็นมากถ้าหากว่าเรามีความสะอาดรักษาศีลตั้งใจงดเว้นบาปได้เด็ดขาดนะใจมันก็โล่งๆไม่มีความเดือดร้อนนั่นแหละตรงนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านจะไม่แปลกใจเลยถ้าหากว่าใครถือศีลอย่างดีแล้วจะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นเหตุให้สมาธิตั้งมั่นอยู่ได้ง่ายนะทีนี้ถ้าหากว่าเรา ไป สู่ที่ปฏิบัติธรรมซึ่งมันมีความวิเวก ก็เป็นธรรมดาครับที่อารมณ์หงุดหงิดแบบเก่าๆที่เราอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะลดลง แต่ทำอย่างไรล่ะที่ กลับมาจากสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วกลับสู่เมืองแล้วเนี่ยจะยังรักษาความสงบรักษาความเย็นได้ประการแรกคือห้ามเด็ดขาดไม่ให้คาดหวังว่าเราจะสงบได้เท่ากับตอนที่ไปอยู่ในสถานที่วิเวก อันนี้เป็นอันดับแรกเลยเพราะความอยากนี่แหละจะไปยิ่งกระตุ้นโทสะให้มันมากขึ้นเมื่อไม่ประสบความสำเร็จดังใจ ประการที่สอง คือเราต้องยอมรับตามจริงให้ได้ว่าขณะนี้เรากำลังโกรธอยู่ขณะนี้เรากำลังร้อนรุ่มกลุ้มใจอยู่ขณะนี้เรากำลังคิดมากอยู่ขณะนี้เรากำลังเครียดอยู่ไม่ว่าอาการทางใจเกิดแบบไหนเราต้องยอมรับตามจริงให้หมดไม่ใช่ไปต่อต้านไม่ใช่ไปปฏิเสธมันเพราะอาการปฏิเสธมันจะทำให้ยิ่งรู้สึกเกิดความร้อนรุ่มเหมือนกับเวลาที่เรารบกับใครนะไม่มีทางหรอกที่เราจะเย็นได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่รบกับศัตรู นะเราอยู่ในที่ที่ศัตรูเข้าไม่ถึงตัวแล้วเราดูศัตรูอยู่เฉยๆอย่างนั้นเราจะใจเย็นลงอย่างนั้นเราจะไม่มีความกระวนกระวายนะ ขอให้เข้าใจหลักการอย่างนี้คือเราต้องยอมรับตามจริงเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะได้เห็นว่าศัตรูของเราเนี่ย นะเข้ามาตอนแรกกระเฮี้ยนกระหือรือมากมากเลยนะอยากจะทำร้ายเรามากอยากจะจู่โจมเรามากมาด้วยความแรงเรากับพายุบุแคม แต่เสร็จแล้วพอเราหาตัวเราไม่เจอเราอยู่ในลักษณะล่องหนเราเป็นอากาศธาตุนะมีแต่สภาพรู้อยู่เฉยๆไม่มีอาการแข็งขืนโต้ตอบ ในที่สุดศัตรูที่กระเฮี้ยนกระหือรือตอนแรกก็กลายเป็นอ่อนกำลังลงกลายเป็นรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ถอยกลับไปเอง มันจะเห็นแบบนี้เลยนะเวลาที่เรามองโทสะด้วยอาการยอมรับตามจริง มองด้วยความรู้สึกเฉยๆมองด้วยความรู้สึกไม่คาดหวัง และใจที่มันเห็นตามจริงได้บ่อยๆยอมรับตามจริงได้บ่อยๆนั่นแหละ มันจะลดโทสะลงเอง แล้วก็เป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นพวกเดียวกันกับสมาธิจิตไปเอง เราจะรู้สึกว่าพอรวมแล้วเนี่ยมันรวมได้นานขึ้น นะเหมือนกับไอ้เครื่องถอนเนี่ยมันหายไปมีแต่เครื่องอยู่